นะ กินส้มมะม่วง
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินมะม่วงนำกันพ่อแม่พี่น้อง
กินส้มเดอจ้า
กินส้มมะม่วงสตรอเบอรี่ แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง ลาวต่างแดนกินแต่ส้มนะ
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินส้มเด้อจ้า
บ่จังยามร้อนยามหนาวกินตลอด
เนาะมันอยากส้มบักม่วง
<laughs> เนาะ
ถอยมา บักสตรอเบอรี่กับบักม่วง ตื่นแต่นอนน่ะอยากกินส้ม พากันนอน เพราะว่า วันอาทิตย์แต่พักงานน่ะก็นอน
อืมแซ่บบ่แม่นเนาะ
มะม่วงกรอบจะว่ามันแพง แพงแพงมะม่วง สิบดอลลาร์นี่พี่น้องซื้อ สิบดอล เออเอามีดกันมาปาด มีดหน่อย อยู่สิเด้อพี่สาว
อืม นี่นะมีด
โอ้นะใหญ่โพด
เนี่ย
ใหญ่โพดขอยาน
ย่านนี่สั่ง
โอ้ย ขอยานได้มีดใหญ่เขาบ่ได้มักได้ มากินสตรอเบอรี่ก่อน
อืมก็
กินส้ม มาโอ้จะมันแซ่บเจียวกับเจียวแซ่บ
ตื่นนอนพาเดียวหากินส้มพ่อแม่พี่น้องนอนเว้นนะ เบิ่งทีวีไปรับไปรับมาก็หลับ
พักผ่อน
อืม
ต้องพักผ่อนอยู่เพื่อน อายุเยอะละ กินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในพักกันนอนพักผ่อน มื้อใหม่ก็ไปตอนตื่นสู่งานอีกพี่น้องคันเฮาบ่มีการพักผ่อนเฮาก็ ไปบ่รอดได้
งาน นะต้องพักผ่อนคือเพิ่นว่า
ว่าอายุก็หลายแน่นะพี่น้องครึ่งคนนะ
อืมค่อนได้
เฮาก็ มีการพักผ่อนมีพักผ่อนนี่เฮาแย่ลงเลยตลอดบ่ได้
นึงมาหิวนอนบ่ได้เด้อขน้อยนี่เป็นจังนี้เป็นเบาหวานนี่เพราะว่าถึงโมงนอนก็แม่นนอนพ่อแม่พี่น้อง บ่นอนบ่ได้มันเจ็บหัว
ไปก็คือกันนั่นแหละว่านอนบ่อิ่มเจ็บหัว บ่เป็นเบาหวานมันก็เป็นคือกันนั่นน่ะอืม
ว่า
คนให้น้ำตาลละลายก่อนพี่น้อง เว้าเรื่องส้มน้ำลายแตกจกตัว
กินส้มนี่มักเลยน้อยมักกิน
มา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  บักม่วงนี่เพราะมันแพงราคามันซื้อสิบดอลนี่สองหน่วยน้อยๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ยมันอันมันกรอบเนาะมันกินแซ่บเนาะกรอบอีหลีแซ่บเนาะ
อืม
เพราะเขาขายแพงมามาพี่น้องกิน
กรอบดี
eat eat mango อืม
อืมครับ
ผู้ชมเป็นไงนะนายอยู่ไหนนอนเนี่ย
ผู้หนึ่งน่ะแข้วดีเว้ย
มันแค่
ผู้หนึ่งนี่แข้วบ่ดี
แค่ แค่คนอ่านตอนแกหนึ่งแกหนึ่ง
อันนี้เพิ่นบ่มักเผ็ดไอ้เจ้าผัวนี่มักเผ็ด
แกช่องระบบ
อืมก็
แขมันทนทานเจ้า
อืมตคักๆพ่อแม่พี่น้องอืม
ข้าวอยู่บ้านกินได้มะขามอย่างน้อยเดินไปเดินมาน้ำมะขามเป็นกระป๋องก็กิน <laughs> ทั้งกินทั้งเล่น <laughs> ผู้ใดสิมาเล่นก็ขัวก่อน
ไผก็คือกันนะอย่างน้อย
<laughs> ขัวในมะขามน่ะขัวนุ่มๆพยายามมาเด่นเช้าเด่นเนาะก็ <coughs> มาปัดกินดินออกเดินแกได้กินแล้วมันนะ
อืมสมัยยังน้อยคือกันเบิดน่ะคนลาวเรา
ในมะขามมันต้องขัวด้วยพี่น้องเด้อ
ตั้งแต่มันยังเฮาเฮาขุดขุมแล้วก็ดีดลงขุมมันน่ะ
บักดีบักดีก็
ม่วนนะ <laughs> ไอ้ตรงช่วงบ่แม่นยังบ่บ่มีหยังมีแต่ในมะขาม
งอไปกระป๋องนะกระป๋องลึกๆกันขัวแล้วเรียบร้อยไปยี่เอามายำมะขามสุกไปยี่เอา
อืม อืม
เอามาเฮ็ดจังไดล่ะบ่แม่นว่าสิใส่บ่นำใส่กระป๋องได้สุข่อยนะอันนั้นผู้หนึ่งเท่าใดผู้หนึ่งเศร้าเม็ดบ่หรือว่าพันสามสิบห้าสิบแล้วแต่นับจะหันผู้ละสิบผู้ละเศร้าก็ได้แกเกิบนี่นะเกิบไปแตะไปหื้อนี่นะแกงกัน
อืม อืม
แกงไกลปานใดจะโยนไปเลยจะสิเอาไก่ใช้ผู้ละคนก็เอาไก่ผู้ละคนก็เอาไก่ผู้เอาไก่นะก็เอาไก่ปูไปบางคนก็เอาไปไกล เจอใช้กันเราเจอใช้กระป๋องม่วงนี่พ่อเขาให้แพงมันแซ่บเนาะเอาไม่ยังไม่เอาใจจัง
น้ำไปน้ำล้างน้ำมันนะอืมแซ่บประมาณเนาะกินน้ำกันแซ่บๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามมันแซ่บปะดิบ่ได้ใส่ไมค์เนาะเสียงยังดังดีเนาะอืม
ข้อยก็เผ็ดอยู่
อืมสดอืมสมชาติสตรอเบอรี่พ่อแม่พี่น้อง
ปากดิไม่ได้กินอ้าต่ออยากสม
โอ้เบิกคำโตๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเพิ่นให้เพิ่นอยากนำ
ชวนเพิ่นมากินน้ำบ่มาอยากนำมาพี่น้องกินส้มนำกันแซ่บเลยส้มบ่นี่
ความทางมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาฮอดจอดถึงได้กินแน่นอน
ปลาแดกกับปลาแดกเฮ็ดเอง
แรกบ่ซื้อเนาะ
ปลาแดกเฮ็ดเองหยังจังว่าไปตกปลาลงหัวขึ้นตัวขวางมาจะได้ปลาแดก
ขึ้นไปเทหน้ากินลมอีกสุดท้ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกวันบ่ได้ถ่ายวัน
ว่าบางทีนั่น จะถ่ายแถตัวเองก็เกิดเพราะตัวเอง
อืมคู่ป่าน้อยก็เหี้ยเบิด ปลามันตายน้ำถังมันแห้งข้าวอยู่ตามแคมตะพังปลาลังกงเนาะกินอยู่บ้านเฮาห้องเขาห้องปลากวาง
มันเขาบอกอยู่บ้านอยู่บ้านเขาบ่ค่อยรู้อ่ะเอาพอละ thank you
ส้มฮู้บ่เวลามันสิกินอิ่มมันส้มนะเวลาเฮาบ่บ่ทันอิ่มกินบ่บ่บ่ฮู้จักส้มนี่อิ่มเลยเนี่ยกินตึกตัวใดก็ส้มจ้อยๆแล้วบัดนี้
อิ่มแล้วพี่น้องโอ้บ่ได้เปลี่ยนเอาไว้ดีๆเด้อนี่ใส่ถุงไว้
อืม
ป้าที่ตัวว่ากระดักกระโดดจะกินสมเนี่ย
อืมอืม
ตากินแตกยังพอว่าฮะ
อืมต้องซื้อไปโรงหมอ
บ่
อืมเดือนสามวันที่เก้าตัวนี้เดือนสามวันที่สิบเจ็ด
ลงเลย ส้มบันอืมขึ้นหอดแคลิฟอร์เนียกินบักสตรอเบอรี่มันหลายไปเก็บแบบ
นะปีหน้าสิไปกินให้เบิ่งกินอยู่ดีมีแฮงเนาะ
อืมจะไปละ
อืม
แคลิฟอร์เนียอยู่แคลิฟอร์เนียไปเก็บรับจ้างเขาเจ้าตอนมาใหม่ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก็บแต่บัดหน่วยใดเขาเจ้าว่าบ่อยากได้แต่เขาเจ้าเลือกออกนะเก็บมาก็บ่แม่นว่าเขาเลือกออกดอกมันหน่วยตัวใดเขาจะเอาหั่นน่ะเก็บเอาเต็มคุเอามาปาไว้รถแล้วก็ไปเก็บให้เขาเจ้า
เบิ่งแจ่วมันแซ่บบ่
มากิน อืมมากินส้มบัดกินหลายคนอยู่เมืองฮ้อนป้าโตพี่น้องแซ่บแท้แซ่บว่าแจ่วแจ่วกับแจ่วน้ำปลานี่แหละอยู่หั่นก็บ่ได้กินแต่แจ่วปลาแดกเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดแจ่วน้ำปลาหรือว่าตัวเองมันมาใหม่บ่จักหยังบ่กำลังเริ่มกินบ่ก็เริ่มดังเริ่มเริ่มดึงเด็กน้อยจ้ะเป็นยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้องอายุสิบแปด
อืม
สิบเก้านี่แหละสิบเจ็ด สิบแปดนั่นแหละกินส้มก็ดังเก่งปลาตัวเบิ่งกินส้มนะผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งเฮากินคือกันนะ <laughs> จะกินบ่ได้คือเฮาหลายกันนะ โอ้แซ่บอยู่บ้านอยู่แคลิฟอร์เนียมันคืออยู่บ้านเฮานะเรื่องกินนั่นกินนี่กันเนาะชุมกันว่าคือว่าหลายคนกินปาดสมลงมา
แต่ว่า แคลิฟอร์เนียบ่ทันบ่ทันเป็นจักเทื่อเด้กระป๋องตั้งแต่มาอื้อเขาว่าคนลาวหลายหลายเขาว่าส่ำเดียวกับอยู่เมืองลาวเขาว่า
บ่ทันไป หลาย
แต่ว่าบ่ทันได้เป็นเห็นบ่บ่ทันได้ไปเห็นดอก
หลายสัตว์ อันนี้ไปอยู่ละปีหนึ่งอยู่หั่น
จักเทื่อยังสิไปเบิ่งอยู่เนาะ
เวลาปาดสมใส่จานใส่กระโตกลงมานี่ปลาคนเดี๋ยวจะมาแต่ไสได้เอาเขาเฮือนก็เจ้าผู้เขาจะชาวอพาร์ตเมนต์มันเป็นกระดุบอยู่เป็นคือโรงเรียนอันอยู่ไทยนะเป็นโซโกจังซั่นน่ะแล้วก็ปาดสมลงมา
กินหลายคนมันก็แซ่บแหล้วเนาะ
เออโตจักปาแต่ไสคนน่ะเฮือนใดก็ออกมาคู่เฮือคู่ปองก็คนเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เด้ตอนนั้นหลายหลายมีแต่คนรู้จักหั้นแหละก็คนบ่รู้จักเขาก็บ่มากินดอกบ้านเดียวหั่นน่ะเขาอีดุนเขาลุงอันนี้น่ะอีดุนลุงเพยนี่น่ะคนไทบ้านเดียวแล้วก็เขาอันอันอีนี่นะเขาแม่ปักใจนี่นะ
อืม
คนบ้านเดียวกันผู้อื่นเขาก็บ่มากินดอกแต่เห็นกันอยู่หั่นมากะปาดบักม่วงลงมาหรือว่าตำบักหุ่งลงมานี่ก็โอ้ยอย่าหัวได้เจ้าย่อใส่ผักโกกลงมาแล้วมามันแบบบ่มีบ่มีบ่มีหนาวบ่มีหยังนั่งใส่ก็ได้มันร้อนเอาสาดมาปูแล้วก็กินอยู่โฮมบักตาลน่ะโฮมตาลน่ะ
มันฮ้อนเลยเนาะ
โฮมตาลแคมทางซ้ำมาเด้อมากินเอิ้นใส่กันมาได้มากินส้มเด้อกินส้มเด้อแซวแซวกินได้ปะโตเลือดแตกเหือย่อยนะส้มอีหลีเอาว่ายำบ่แซ่บนั่นน่ะเจ้ายำใส่ข้างหน้าพอแล้วกินหลาย <coughs> หมู่กันอีดุนก็รุ่นเดียวอีวันก็รุ่นเดียว
อืมแซ่บพ่อแม่พี่น้องอืมขอโทษ
โอเคพี่น้องกินได้แล้วก็อยู่ดีมีแรง
บ่ทอกเส้นนี้บ่
อันไหน
แจ่ว
อ๋อของเจ้าก็อัดไว้ก็ของเจ้า
มันสิมันสิเหม็น
แล้วข้อยก็มีกระเป๋ามากระเป๋าตับกะปิเด้แล้วก็ใส่กระเป๋าก็ล่ะมันของเจ้าบ่แม่นเบิดแล้วว่ะเบิดแล้วก็สองเส้นนี้ขวดนี้อัดไว้มันมีฝาพี่น้องหาอะไรอัดไว้กินบ่เบิดก็ไปกินมันนะเพราะว่าอัดไว้บ่อัดมันบ่เหม็น
โอ้แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ปลาแดกก็เฮ็ดเองพี่น้อง
เบิ่งมึงบ่วงสิมึงสิ
โอ้ย
ต่อยมันนัวดี
นัวแล้วเนาะเอาอย่าลืมกดได้พี่สบายดีเพื่อน
อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสองตู้เฮ็ดคลิปนี่พอได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อเนาะบ๊ายบาย.